สวัสดีค่ะเรียนชั้นม.2 วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูจารุวรรณนะคะในบทเรียนสำเร็จรูปนะคะเรื่องของโลกและการเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อหากันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของโลกและการเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อเข้าสู่นี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะบทเรียนสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะกดลิงก์นะคะเข้ามาสู่หน้าคู่มือการใช้นะคะก็จะมีวัตถุประสงค์หน้าหลักเนื้อหาของบทเรียนนะคะ ถัดไปก็จะเป็นการเลือกเนื้อหากันนะคะว่าจะเป็นเนื้อหาหน่วยโครงสร้างของโลกนะคะการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาดินนะคะน้ำซากดึกดำบรรพ์ถ่านหินแล้วก็ปิโตรเลียมนะคะ ซึ่งนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะวัตถุประสงค์นะคะก็จะแบ่งได้เป็น3ข้อนะ1ก็คืออธิบายโครงสร้างภายในโลกตามองค์ประกอบทางเคมีได้นะคะ2อธิบายโครงสร้างภายในโลกตามองค์ประกอบทางกายภาพได้3สร้างแบบจำลองโครงสร้างภายในโลกได้นะคะนี่คือลักษณะตัวอย่างโครงสร้างของโลกนะคะแบบนี้ ซึ่งโลกนะคะจะมีฐานเป็นทรงกลมแป้นนะคะ โดยมีแนวตั้งนะคะอยู่ที่ 12,711 นะคะกิโลเมตรแล้วก็แนวนอนนะคะ 12,755 กิโลเมตรนะคะ โครงสร้างของโลกก็จะประกอบไปด้วยเปลือกโลกธรณีภาคฐานธรณีภาคนะคะ เนื้อโลกชั้นล่างแล้วก็แกนโลกชั้นนอกนะคะแล้วก็แกนโลกชั้นในนะคะ โครงสร้างของโลกจะแบ่งได้เป็นทางเคมีแล้วก็ทางกายภาพนะคะซึ่งทางเคมีก็คือเปลือกโลกเนื้อโลกแกนโลกนะคะก็จะประกอบไปด้วยธาตุซิลิคอนอลูมิเนียมเนื้อโลกนะคะก็จะมีซิลิคอนแมกนีเซียมเหล็กนะคะแล้วก็แกนโลกก็จะมีเหล็กแล้วก็นิกเกิลนะคะเป็นส่วนประกอบนะคะส่วนโครงสร้างของโลกก็เหมือนเมื่อกี้นะคะก็จะมีแกนโลกนะคะเนื้อโลกแล้วก็เปลือกโลกนะคะโดยเปลือกโลกเนี่ยจะแบ่งได้เป็นเปลือกโลกทวีปก็คือพื้นดินค่ะแล้วก็เปลือกโลกมหาสมุทรก็คือในส่วนของพื้นน้ำนะคะ ซึ่งโครงสร้างทางกายภาพนะคะเราก็จะแบ่งได้เป็นมัชฌิมภาคก็คือในส่วนของเนื้อโลกนะคะชั้นล่าง แกนโลกส่วนนอกแล้วก็แกนโลกส่วนในแล้วก็ธรณีภาคนะคะตามที่ครูได้ชี้เอาไว้ตามตารางตามลูกศรนะคะ โครงสร้างของโลกทางกายภาพก็จะแบ่งได้เป็นระดับความลึกนะคะเหมือนที่ครูให้ดูไปนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นฐานธรณีภาคก็จะมีความลึกอยู่ที่100ถึง350กิโลเมตรนะคะ ถ้าเป็นแกนโลกชั้นในก็อยู่ที่ 5,100 ถึง 6,400 กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะแบ่งตามชั้นมวลสารนะคะเปลือกโลกเนื้อโลกแล้วก็แกนโลกนะคะ ตรงนี้เป็นภาพตัวอย่างนะคะการเกิดภูเขาไฟระเบิดนะคะว่าก่อนเกิดนี่จะมีอะไรบ้างมีสสารตัวไหนบ้างนะคะ เมื่อออกมาแล้วนะคะถ้าอยู่ด้านในจะเรียกว่าเมกมานะคะ ถ้าอยู่ออกมาข้างนอกแล้วจะเรียกว่าลาวานั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางการเฝ้าระวังนะคะการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากภูเขาไฟระเบิดนะคะ อาจจะเป็นคลิปแผ่นดินไหวนะคะ แล้วก็ผลกระทบที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะคะ เหตุการณ์ในประเทศไทยก็จะมีคลื่นยักษ์สึนามินะคะ อยู่ที่ขนาด 8.9 ริกเตอร์นะคะ เกิดที่ฝั่งอันดามันนะคะ ภูเก็ตระนองพังงานะคะ กระบี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นข่าวนะคะ การเกิดนะคะสึนามินะคะ ครบรอบนะคะ 26 ธันวาคม 2547 นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการย้อนรอยนะคะ ข่าวคลื่นยักษ์สึนามินะคะ ครบรอบ 17 ปีนะคะ รูปภาพนะคะ ซึ่งนะคะ นอกจากนี้คุณครูก็มีแบบทดสอบนะคะ ให้นักเรียนทำด้วยนะคะ มีแบบทดสอบอะไรบ้างคะเราไปดูกันนะคะ แบบทดสอบนะคะจะมีด้วยกันนะคะยกตัวอย่างข้อนี้นะคะ ชั้นฐานธรณีภาคนะคะ อยู่ส่วนใดของโลกนะคะ ชั้นเนื้อโลกนะคะ ถูกต้องนะคะ ถัดไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะคะ ธรณีภาคมีความหมายตรงกับข้อใดนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ขอหยิบยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่3เทือกเขาหิมาลัยนะคะ โอเคค่ะ ข้อที่4นะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใดไม่ได้เกิดจากการเย็นตัวของรวดเร็วนะคะ ที่พ่นออกมาจากภูเขาไฟระเบิดนะคะ ก็ตอบว่า หินปูนนะคะ ส่วนข้อที่5นะคะ เรามาดูกันว่าคำถามว่าอย่างไรนะคะ นะคะ นะคะซากดึกดำบรรพ์นะคะ ตอบนะคะหินปูนหินดินดานนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนคะคุณครูก็มีเกมมาให้นะคะ นักเรียนสามารถดูได้ลิงก์ YouTube นี้ วันนี้ก็สวัสดีนะคะสวัสดี